ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำที่ดินหนึ่งแปลงนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ติดลำน้ำลำตะคองเลยนะครับนะติดลำน้ำลำตะคองนะครับยาวตลอดเลยนะ200 เมตรนะที่ดินแปลงนี้สวยนะครับท่านใดชอบที่ริมน้ำติดน้ำเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับเพราะที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนลำตะคองนะครับนะฮะ พื้นที่จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ290 เมตรนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีเรื่องแผ่นดินไหวไม่มีนะครับที่นี่นะครับนครราชสีมาหรือโคราชนะครับตรงนี้อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวปากช่องไม่ไกลจากเขาใหญ่นะครับท่านใดที่เดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่ก็พักที่นี่ได้สะดวกนะครับก็ถือว่าเราปลูกบ้านไว้สักหลังหนึ่งนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับท่านใดที่มาจากกรุงเทพนะครับเราเดินทางโดยใช้ถนนเส้นมิตรภาพที่ผ่านมาเนี่ย นะตอนนี้เราก็มีถนนเส้นมอเตอร์เวย์หรือทางด่วนเนี่ยนะฮะสร้างก็เกือบจะสมบูรณ์ 100% ทั้งหมดแต่ก็เปิดใช้ในบางส่วนเนี่ยนะฮะท่านก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับเดี๋ยว ปีต่อไปเนี่ยนะฮะเมื่อการก่อสร้างสมบูรณ์ทั้งเส้นและเปิดใช้หมดแล้วเนี่ยเราเดินทางแป๊บเดียวจากกรุงเทพมาใช้เวลาแค่ผมคิดว่าประมาณชั่วโมงกว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงก็โอเคแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งหรือว่าถนนเส้นทางหนึ่งหรือคือการเดินทางโดยทางรถไฟนะครับซึ่งเป็นการก่อสร้างทางรถไฟนะครับเป็นรถไฟฟ้าหรือรถไฟความเร็วเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกการเดินทางหนึ่งที่จะสะดวกมากในการเดินทางนะครับ ก็เรียนเชิญท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 086-166-2554 นะครับครับสวัสดีครับ